สวัสดีครับผม Best Gaming ครับผมและนี่ก็คือ Dead Space 3 part ที่ 10 ใช่หรือเปล่าวะ น่าจะ 10 แหละ โอเค ผมจากคลิปที่แล้ว <coughs> ที่นอตันเขาได้ตายไปแล้วศพเขาหาย คลิปนี้ศพเขากลับมาแล้ว <laughs> พร้อมกับรูกระสุนบนหัวที่หายไป โอเคเราจะเข้าไปด้วยนะผม <laughs> โยนอย่างนี้แหละ chapter 13โอเค ไปนอตันไปนู่นมึง <laughs> ไปหาเอลลี่มึงอะไปไอ้กูพาไป เดี๋ยวเอ้ยเกือบตกแล้วไอ้นอตันมึงนี่เอ้ย ไอ้ <laughs> ไอ้เหี้ยแม่งทรมานชิบหายเลยโอเคไปเดี๋ยว รอตรงนี้นะเว้ย ยังแม่งขาหักเลยสัตว์ อย่าได้เกินนะ damage บวก reload โอเค bot กลับมา2ตัวเลยสวยงาม โอเค ไหนว่า damage บวก reload อ๋อนี่เหรอ อ้าวมันลบ reload ด้วย ใส่เข้ามา มานอตันไปกันเถอะไปให้เอลลี่มึง อะไรวะเนี่ย เอามาให้แล้วเอลลี่น่ะจอนรออยู่นั่นแหละอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยไอซิก ยิ้มยิ้ม
Where's Robert?
แล้วโรเบิร์ตไปไหนอะ
Is he...
เห็นเขาหรือเปล่า
I shot him, Ellie.
ผมยิงเขาเองเอลลี่
What?
อะไรนะ
I'm sorry.
ผมขอโทษ
I had no choice.
มันไม่มีทางเลือกจริงๆ
Norton betrayed us, Ellie.
นอร์ตันทรยศ
He was ready to kill us.
เรา เอลลี่
Isaac did what he had to do to save the mission.
ไอซิกพยายามจะปกป้องภารกิจนี้ไว้
Come on. We gotta keep moving.
โถไม่เอาหน้า ไปกันต่อเถอะ
Now there are only four of us left.
ตอนนี้ก็เหลือแค่4 คนจะทำไม่ได้หรอก
Leave you behind. If you can't keep your head, you're a danger to everybody.
เราก็จะปล่อยเธอไว้ที่นี่ ไอ้บอทซบเว้ย
Leaving anybody.
Now come on. Let's get to the top of this mountain. Together. Together.
เราจะไปจากที่นี่ทุกคนเลย ไม่มีใครต้องตาย โอเค เนี่ยนอตันอยู่เนี่ย เอาไปดิ กลัวมาให้แล้วเนี่ย ที่ไม่เอาเหรอ เหี้ยคนศพนอตัน ยิงแม่งเลยหัวขาด โอเค เดี๋ยวปีนขึ้นไปกันดีกว่า ทางนี้ ทางไหนดีเอ่ย ทางนี้ดีกว่า โอ้แหลกแหลกแหลก frame rate ร่วง นี่ ยิงขึ้นไป หินก็ร่วงลงมาหลบกันหลบกัน
We're gonna start an avalanche if we all try to climb this.
What do we do?
I'll climb up first and have a look around. Maybe there's a safer route.
หลบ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  เฮียแม่งโดนตะกูอีก หลบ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 ไม่โดนนั่นน่ะ ไม่ได้แดกกูหรอก แม่งเป็นหนามเลยเฮีย โอเคไปขึ้นไป เนี่ยคนข้างล่างไม่โดนหรอวะ สงสัยแค่นั้นแหละ หินหล่นไปขนาดนั้น ทางไหนปลอดภัยกว่ากันวะ มันเป็นรอยแยกเหมือนกันเลยอะ ทางนี้แล้วกัน ขึ้นไปซิ ไป โอเคเดี๋ยวถ้า part ไหนมันสั้นเกินไปผมเดี๋ยวผมจะเล่น mission option ให้แล้วกันเพื่อเสริมเนื้อเรื่องเข้าไปให้มันยาวขึ้น ให้คลิปมันยาวแหละ จะได้ไม่สั้นจนเกินไป หล่นลงไปหล่นลงไปไม่เกี่ยวกับกูอะ อันนี้ต้องหลบละ อันนี้เกี่ยวกับกูเต็มๆเลย ทีนี้ก็ ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปข้างบนอีก
Ellie, come on.
เอลลี่ไม่เอา หน้า
Norton was pointing a gun at my face. I'm sorry.
Is that supposed to make it okay?
นอตันพยายามจะยิงฉัน นอตันพยายามจะยิง
You never believed in me,
ผมขอโทษ
or this mission, or us. I had to go find someone else to help me, and now he's dead. You sabotaged it,
ตอนนี้ก็ตาย ไปอีกคนแล้ว
just like everything else.
What's that supposed to mean? Is that what you really think?
Yes, they brought you here at gunpoint. I guess that's what it took.
I'm not here because someone put a gun to my head.
Yeah, well, Norton's dead because someone put one to his.
มีปัญหากันนี่ นี่ขึ้นไป แล้วมันก็ไหลกลับเอง โอเคเสียงเนี่ยขมวบกำลัง <coughs> พยายามจะตัดขาตัวเองออกอยู่ตอนนี้ ซึ่งเราจะไปสนองให้เขากัน อ๋อดูแล้วเหรออ๋อแล้วก็ดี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 เยอะ ตัวดำไอ้เหี้ยตัวดำ ตีแรงมาก ทางขวามา ตัดขาไปตาย ยิงไป งอกได้อีก ไอ้เหี้ยแม่ง ตัดหัวตัดขา เย้ยใจเย็น ตัดไปตัดไป เวรแม่ง อะไรวะ ไอสัตว์ นี่ไงมาแล้วเจ้าของเสียง มันงอกมันงอก เอาไส้ ใช้ลำไส้ให้เป็นประโยชน์ภาคนี้ โอเค เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ย เดี๋ยวตรงนี้ทางไปต่อเดี๋ยวหาของกันตอนนี้ อะไรวะเนี่ยโอ้ ต้องไปดูซิว่ามันครับอะไรได้บ้างมัน เป็น ปืนยังไงถ้าติดได้แค่กระบอกเดียวผมจะไม่ใส่ <laughs> ถ้าใส่ได้2อันก็จะใส่
Guys,
ให้พวก
found a cargo cage.
ได้ลิฟคาโก้แล้ว
Cliff.
เดี๋ยวจะเอาลงไป ให้
I'll drive it free and send it down. Ellie,
เอลลี่
you hear me?
ได้ยินหรือเปล่า
Here.
<coughs> ฉันได้ยิน
The cage is on its way now. Ellie, can you see it?
เอลลี่คุณเห็นยังเอลลี่โอ้พระเจ้า
Santos! Get behind me!
Ah, shit! Try to drive it away!
Ellie!
เอลลี่
Ellie!
เอลลี่
Ellie!
เอลลี่ เอลลี่ แล้วก็ตะโกน ไปกันต่อเถอะพระเอก เราต้องเข้าไปในหลืบนั่นอีกนะในรู มันมาละ ลูกซองเลย หัวขาดไม่ตายอีก หมดนะ เย้ยไม่หมดนี่หว่าไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ยแม่งไม่โดนเฮ้ย เฮ้ยไม่โดนอะไรแม่งยิงไม่โดนเลย เหี้ยอะไรวะเนี่ยแม่ง ไอ้ห่าลงมา โอ๊ย ไอ้เวน ยังงอกได้อีกยังงอกได้อีก โอ๊ยโอ๊ย มันทำไมเวนเออ ตายสัตว์ โอเคแม่งมันดุจังวะแถวนี้นี่ แม่งโคตรเถื่อนเลยเฮ้ย <coughs> เถื่อนเกิน ไม่รู้มีของไหมไม่มีนะโอเคกูจะไปต่อละ เฮียแม่งอย่างเถื่อนเลยสัตว์ ไม่แน่จริงแม่งอยู่ไม่ได้ โอ้ต้องปีนขึ้นไปข้างบน โอเคได้ไม่มีปัญหา Ammo support ไป เสียงนี่นำมาเลย เพราะฉะนั้นต้องลูกซองมหาปลัย ตาย <coughs> ผ่านมาคัตเตอร์ไม่ทันกินมันหรอก ไหนวะ ลูกซอง ลูกซองตาย ลูกซองขึ้นลำมือเดียวด้วยเคยเห็นเปล่า เฮ้ย ไอ้เวนี่แม่ง เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่ง กูลืมกระโดดนี่หว่า อ๋อ ไป เออ ไป จริงก็จะได้ไอ้เหี้ย หินไอ้เหี้ยเฉียวหน้าเลย ไป โอ้ย
Isaac,
ไอซิก
we're okay.
เราโอเค
We drove it off.
Oh, thank God.
ขอบคุณพระเจ้า
Look, about Robert.
เรื่องโรเบิร์ตอะ
I just don't understand why he would try to kill you.
He blamed me for all the trouble we're in.
ทำไมเขา ต้องจะฆ่าคุณ ด้วย
He kept pushing to go home. I kept pushing to stay.
Right, but the mission is all that matters.
เขาแค่กลัวเขาอยากกลับบ้าน
I thought Robert understood that.
I'm here for you. I mean that.
ให้กำลังใจกันไปผมจังหวะนี้ ไปลุยกันเลยดีกว่า ไหนเอ่ยโผล่มาสิ โอ้นี่ไงนี่ไงเจ้าของเสียง มาดิมาดิมาดิเย้ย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 ใจเย็นเย็น เย้ยโดน ใจเย็นลูกพี่ใจเย็น หักหัว แตก เช็ค ตายหมด โอเค ไอสัตว์เอ้ย มีอะไรนะ ไอ้ส้นตีน ทำกูเลือดลดเหรอ ไอ้ห่าลาก ไอ้เวนไหลเอ้ย artifact โอเค บอทตัวที่3เยี่ยม ต้องซื้อบอทเพิ่มดีไหมเนี่ย ผมก็เล่นบ่อยนะภาคนี้ เล่น
Okay. I found another lift point.
โอเค
Still no witch. You guys all right?
So far, we're just at the cage.
อะไรวะเนี่ย ริปคอ
It's infested pretty bad up here.
ปืนริป เปอร์แหละ
I hope I find a winch soon.
Isaac, just be careful. I don't need to lose both you and Robert in the same day.
Thanks, Ellie.
ขอบคุณนะเอลลี่ ไปแคร์มันทำไมวะเนี่ย หรือว่าแคร์เราวะ <laughs> reload เหรอ ลองใส่สักกระบอกหนึ่งอ๋อใส่ได้กระบอกเดียวโอเคงั้นปืนขยะทั้งนั้นน่ะ ขยะ ของเราดีกว่าเยอะครับผม ผมใส่ปืนไฟแล้วกันเพราะว่ามัน รู้สึกว่ามัน อันเนี้ย ปืนไฟมันยิงเร็วด้วยเหรอวะ ผมอยากรู้เหมือนกัน เอาติดเป็นปืนไฟแล้วกันนะผมมี2ปืน ใช้2ปืนหน่อยแล้วกัน ว่าพาร์ทมาอันเดียวคือมันติดได้แค่นั้นผมไม่รู้จะไปติดอะไรเพิ่มนะ ติดอันเดียวมันยังไงไม่รู้อ่ะติด2อันดีกว่า มันจะดีไหมวะเนี่ยปืนไฟเนี่ย ยังไงไม่รู้อ่ะ <laughs> หรือจะเอากระบอกนี้มาใช้ แล้วก็พังกระบอกนี้ทิ้งไป แล้วก็เอาการ์ดไปใส่ damage ยิงเร็ว ยิงเร็วว่าไม่ต้องก็ได้นะ โหอันนี้โคตร ข้อความเข้าอีกอะ <laughs> โคตรเกลียดเลยเสียงข้อความกูเนี่ย ใส่ได้โคตรเยอะเดี๋ยวเก็บอีกนิดนึงแล้วกันอ่ะโอเค เอาแล้วตอนนี้ผมจะ อันนี้แล้วกันพังทิ้งไปเลย เอากระบอกนี้ไม่ใช้ โอเคนะ ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง damage support อะไรอีก damage support <laughs> เกินไปเอาไฟฟ้ามา แล้วก็ติดให้ปืนแรงๆไว้ก่อน การ์ดผมไปไหนวะนี่ไง นี่ damage เต็มนะ damage นี่คือสุดแล้วนะเนี่ย สุดละจัดจ้านแล้วตอนเนี้ย ใส่ไปก่อนแล้วกัน แบบนี้แล้วกันอ่ะ บวกกระสุนอ้าวลบ reload แล้วเอ้ยลบยิงเร็ว โอ้โอเคไม่เป็นไรได้อยู่ เตรียมลุย โอเค ไปละ ติดเรื่อยเหมือนเดิมเลยผมว่าน่าจะโอเคสุดละ โอ้22 นัดยัดเคเยอะชิบหายเลย ไปลุยเลยแม่งเยอะกว่าภาค2ภาค1อีกภาค1ภาค2ได้แค่20 นัด จุเต็มแล้วนะ ดีถือว่าดี ชอบ ขึ้นไป <coughs> เกี่ยวแล้วขึ้นไปยิง โอเคดีนะขึ้นถูกทาง รอมันหยุด ไปเอ้ยแม่งไป โดนไป โอ้ยไอ้เหี้ย ไม่ได้วะ ใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ทำไมมันไม่ได้วะเดี๋ยว ไปอะไรกันเนี่ย อ่ะยิงขึ้นไป หยุดไว้ก่อน โอเคขึ้นไปให้สุดๆโดดโอเคได้ละ หยุดไว้ รอก่อนรอก่อน หยุดไว้ทีนึง หยุดไว้ เย้ย โดดข้ามไปได้ละ โอเคพ้นโอ้ โหแหลกแหลกแหลกทุกคนแหลก ว้าว ลิฟต์ ได้ยินเสียงของ ปล่อยเลย ปาบเขาให้ เหลือตัวหนึ่งอยู่ข้างล่างต้องลงไปข้างล่าง ยิงแม่ง โอเคแม่งปืนแรงที่พายเลย เฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่งกวนตีน อุ้ยไอ้เหี้ยแม่ง เฮ้ย ยิงไป ตัดมันเฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย โอ้ย สัตว์ แม่งอยู่กันเต็มเลย โอ้ยหนืดหนืดไอ้เหี้ยหนืด สัตว์พวกนี้ คนตีนเนี่ย เดี๋ยวแม่งยิงแรงดีป่ะชอบชอบชอบ โอเคขึ้นได้เลย ไป โอเคสวยงาม ไปเลยครับผม แล้ว ก็
I found the winch. I'm gonna start it up.
โอเคปั่นไปแล้วทีนี้ก็
Hang on to something.
Wait! I don't like this.
จะไม่ชอบเลยพูดกับ
Just talk to me.
ผม
Don't look down.
อย่ามองลงไป
What's our next step?
Well, we now know that in order to turn off the machine, we'll need some sort of key. The researchers called it the Codex.
Okay. So where is it?
We have to make one.
And how do we do that?
The same way they did 200 years ago with Rosetta's research.
โอ้ พระเจ้า
Take it easy, take it easy.
ใจเย็นไว้ใจเย็นไว้
Just blown a fuse. Maybe I can divert power from the lights.
แค่ขัดข้อง เล็กน้อย จัดการเอง ฟิวมันช็อต
So, tell me about this, Rosetta.
Well, we don't know much.
50ออก
Just that the Codex was made from her research.
Where will we find it?
70 เข้า
In the facility at the top of this mountain.
ได้ละ <laughs> แป๊บเดียวเอง
Great. See? We're almost done.
เอาน้อยสุดและกลางใส่ โอเคไปครับผม ปั่นไฟเอาปั่นแล้วไอ้เหี้ยลืม มาดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาจอนก็มาด้วย ซันโตสดึงกำลังเก็บของอยู่ เก็บตัวอย่างอะไรสักอย่าง
See, that wasn't so bad. Not bad.
มันก็ไม่เลวนะ
I was crying the whole way. Just get me some solid ground under my feet.
ด้วยมันมาแล้ว พระเจ้า ช่วยฉันด้วย ไอซิก ซันโตส นี่ช่วยหน่อยช่วยหน่อย จับไว้ไม่อย่า ไอซิกช่วยฉันด้วยได้โปรด ไอซิก
It's gonna take the whole cliff face down and us. I can reach her.
เราจะตกลงไปด้วยกัน
Santos!
ซันโตส
Give me your hand!
จับมือผม
Isaac, it's too late for that!
ยุยไม่ได้ ขับมือไม่เอ้ยเรียบร้อยตัดลงไปแล้ว ไอเสียก
God damn it!
แม่งเอ้ย
It was
ฉันจะช่วยเธอ
down with it!
Isaac, the cliff's falling apart!
Come on, damn it, give me your hand! I promised her!
โถ่ยื่นมือมา
Reached her, but just had another second!
มัวแต่เถียงกันอยู่นั่นแหละ ตก เรียบร้อย เรียบร้อย ซันโตสกูไปซะแล้ว
Isaac!
ไอซิก
Isaac, it was pulling the whole cliff down. You couldn't have saved her.
หล่นมาตั้งไกล ไม่ไกลเท่าไหร่ประมาณนี้
You need to get back up here.
Yeah, I think there's
โอ้ดีที่ไม่ร่วงลงไปข้างล่าง โอเคไป เว้ยแม่งซันโทสกูตายแล้ว มันมาแล้วไอ้เหี้ยนี่ เอาเข้าไป มีลูกกระจอกด้วยทีนี้ ยิงแม่งเลย ขอปั่นไฟก่อนแล้วกันนะ ไอ้ลูกน้อง ไอ้เวนนี่ เดี๋ยวผมเช็คหน่อยเอากันค่อยล่อมันทีเดียว
Try to lure it to those tracking lasers.
ล่อไปที่เลเซอร์ ยิงไป มันจะได้อ่อนแรงลง จะได้ดึงง่ายๆ หลบได้เว้ยไม่เป็นไร ทีนี้ก็ไม่อีกแล้ว ยิง ยิงขาดหมดสวย ยิง แตกกระจาย ตัวพัง
Jeez, the door control! Quick, he's gonna break free!
ดึงเลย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  ดึงมันดึงมันดึงมัน ขาดแล้วจะขาดแล้วเร็วๆ ขาดสิวะ นั่นแหละตาย เรียบร้อยไอ้สัตว์ สิ้นฤทธิ์นะมึง ตาย อย่าได้อยู่ โอเค ตรงนี้มีของว่ะเก็บของได้ โอ้ซากศพเพียบเลย เฮียแม่งปืนพังเลย โอ้บักแดก ยาว <laughs> ยาว เจอละปล่อยเลย ยาผมหมดเลยว่ะยาผม ไม่เหลือยาเหลือแค่สเตซิส ดีนะมันไม่มีอะไรมากวนเหมือนโคออฟอ่ะ ก็ดีไป โอ้มัน drop อันนี้ว่ะ drop กล่องอันนี้กล่องเสบียง ไว้ทำ ของคาบได้โอเค ไปปีนขึ้นไปดีกว่า ยิงขึ้นไป ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป จ้า ไอ้เหี้ย อ๋อหลบทางนี้ได้โอเค หลบซ้ายได้ออกซ้ายได้นี่หว่า ปีนขึ้นไปปีนขึ้นไป ชี้ขึ้นไป เอลี่มารับแล้ว ขึ้นมาแล้ว
Hey,
เฮ้ย
it's all right.
ไม่เป็นไรนะ
You're a good man, Isaac.
คุณเป็นคนดีนะไอซิก
You did everything you could.
No, I didn't.
ไม่ มันไม่ใช่
I gave up, Ellie.
ผมปล่อยเธอไปเอลี่
I'm so sorry.
ผมเสียใจ
This must be the place.
กำลังจะจูบกัน อยู่แล้ว
How the hell do we find this Rosetta?
She must have a lab up there someplace. We should look for an office or a set of files, anything with her name on it. We can take that to the entrance. Come on.
ไปฮะเดี๋ยวกูตามไป ขึ้นมาข้างบนนี่คือมืดเลย โอเค ข้างล่างนั้นคือเราปีนขึ้นมา อันนั้นคือเสาที่เราอ้อม มึงไปกันเร็วเนอะมึงไม่รอกูเลยอะ โอเคผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน ตอนนี้ก็จะ8 นาทีแล้วก็พอได้อยู่ โอเค ไปละ